สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็น อี พี พิเศษนะคะ เพราะว่าจะมาสอนในการแต่งรูปภาพสินค้านะคะ ไม่ได้รับสปอนเซอร์ใดๆนะคะ แต่ว่าขออนุญาตเจ้าของแบรนด์แล้วนะคะ แล้วก็เพื่อที่ทำคลิปนี้เพราะว่าอยากให้เป็นประโยชน์เผื่อใครที่จะรับงานนะคะ ทำรายได้เสริมเนาะ อาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะคะ แต่ว่ากิ๊กเต็มใจแล้วก็พยายามทำให้คือสามารถนำไปใช้จริงได้ค่ะ วันนี้กิ๊กจะใช้ texture กระดาษร้อยปอนด์นะคะ สองพันคูณสองพัน ค่ะ พิกเซลนะคะ กด Import แล้วก็เลือกไฟล์เข้ามาเนาะ ก็จะได้แบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ ไปที่ประแจค่ะ Insert a photo นะคะ เลือกรูปภาพของเราเข้ามาได้เลยค่ะ อันนี้โชคดีที่รูปที่ได้มาเป็น พี เอ็น จี พื้นหลังโปร่งใสนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ายังไม่ได้ตัดเนาะ อันนั้นเดี๋ยวค่อยเป็นคลิปอื่นนะคะ ตรงนี้นะคะ Paper Texture กิ๊กจะปรับตรง layer ที่หนึ่งด้านบนสุดที่มีสัญลักษณ์ แอล บี นะคะ ปรับให้เหลือประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะว่าภาพจะได้ดูใสขึ้นนะคะ โอเค หลังจากนั้นถ้าหากว่าเพิ่ม layer ทำยังไงนะคะ กดที่ตัวบวกค่ะ สัญลักษณ์บวกข้างบนเนาะ ก็จะได้ layer ใหม่ขึ้นมา ถ้าอยากย้าย layer ก็กดค้างไว้แล้วก็ลากลงมาด้านล่างได้เลยนะคะ ต่อไปเปลี่ยน background color ค่ะ ไปที่ background นะคะ แล้วก็เลือกสีได้ตามใจชอบได้เลยค่ะ หรือใครจะเลือกจากวงกลมสีก็ได้นะคะ ที่เป็นคำว่า this นะคะ หรือจะใช้สีที่เรามีอยู่แล้วก็ได้ค่ะ กิ๊กขอเลือกเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ เพราะว่าการแต่งรูปสินค้านะคะ เราจะต้องมีการคุมธีมด้วยนะคะ ดูสินค้าเราเป็นหลักนะคะ โอเค พอได้สีที่พอใจแล้วนะคะ กิ๊กก็จะเขียนตัวหนังสือค่ะ การทำรูปสินค้าสิ่งที่จะดึงดูดก็คือตัวหนังสือน่ารักน่ารักนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้กิ๊กจะใช้บรัชปุยปุยนะคะในการเขียนค่ะ กิ๊กจะใช้สีขาวนะคะ และใช้บรัชนิ้วปุยปุยเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง layer นะคะ อ่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะ เปิด Drawing Guide ด้วยนะคะ Drawing Guide ก็คือไปที่ประแจ Canvas แล้วก็ Drawing Guide เปิดขึ้นมานะคะ จะเป็นสีน้ำเงินเนาะ หลังจากนั้นก็ให้เรา Edit นะคะ เพื่อที่จะลด opacity ลงนะคะ จะได้เห็นชัดๆเนาะ หลังจากนั้นก็เขียนขึ้นมาได้เลยค่ะ พอได้แล้วนะคะ ถ้าเราอยากขยับก็กดที่เครื่องหมายลูกศรนะคะ เราก็จะสามารถขยับเขา ขยับหมายถึงเปลี่ยนตำแหน่งของ ตัวหนังสือหรือสิ่งที่เราวาดลงไปได้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วกด Duplicate ค่ะ โอเค พอ Duplicate แล้วนะคะ ไปที่ layer ด้านล่างที่เรา Duplicate จากนั้นกดคำว่า Select แล้วเลือกสีนะคะที่เราต้องการที่จะลงนะคะ เป็นสีชมพูเข้ม แล้วกดคำว่า Fill Layer ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เขาก็จะลงสีให้เราเรียบร้อยแบบนี้นั่นเองค่ะ กิ๊กจะใช้เครื่องหมายลูกศรนะคะ ขยับตำแหน่งทำเป็นเงานั่นเอง ตรงนี้กิ๊กจะปิด Magnetic กับ Snap นะคะ เพื่อที่มันจะได้ไม่ต้องดึงมากเกินไปนะคะ อ่าแบบนี้ก็โอเคแล้วนะคะ หลังจากนั้นเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง layer กิ๊กจะใช้ สีแดงนะคะ brush double line ค่ะ เขียนคำว่า คอลลาเจน นะคะ อ่า brush double line นะคะ ถ้าเราไม่เขียนต่อกัน เขาก็จะเกิดการทับกันแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเขียนเราก็จะต้องเขียนให้จบนะคะ แบบนี้ค่ะ ตัว G ก็เช่นกันนะคะ ต้องเขียนให้จบอย่าเพิ่งยกปากกาขึ้นนะคะ ตัว E เนาะ แล้วก็ N นะคะ เสร็จแล้วเพิ่มกิมมิคให้กับตัวหนังสือ ขอขยับตำแหน่งก่อนนะคะ ใช้เครื่องหมายลูกศรเนาะ โอเค เลื่อนกล่องลงมานิดนึง ตรงนี้คือการเปลี่ยนสีนะคะ กิ๊กขอเข้มกว่านี้นิดนึงค่ะ ไปที่คทาวิเศษ adjustment นะคะ แล้วก็เลือก Hue Saturation and Brightness เราสามารถปรับได้เลยค่ะว่าต้องการสีเข้มสีอ่อนมากแค่ไหนนะคะ โอเค ขยับลงมาอีกนิดนึงเนาะ หลังจากนั้นก็เพิ่มกิมมิควาดสามขีดไปนะคะ รอดทุกงานค่ะ กิ๊กใช้เป็นประจำนะคะ แล้วก็วาดเครื่องหมายแบบนี้นะคะ แล้วก็เติมจุดสองจุดคล้ายๆกับเป็นหน้าหมีนะคะ โอเค พอเราได้แบบนี้แล้วเราจะทำพื้นหลังเขานะคะ ให้มีอะไรขึ้นมานิดนึง เราจะไม่ปล่อยให้เขาโล่งแบบนี้นะคะ ไปที่ layer ที่ห้าเนาะที่เราทิ้งไว้ตั้งแต่แรกนะคะ แล้วเราจะใช้สีสีเป็นสี rose gold นะคะ เป็นสีแดงเลือดหมูที่อ่อนแล้วนะ กดเลือกสีได้เลยค่ะ เห็นไหมว่าเวลากิ๊กจิ้มสีเสร็จแล้วใช่ไหมกิ๊กก็จะผลักสีเนี่ยขึ้นไปด้านบน แล้วก็ไปทางสว่างสว่างสีขาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลักการเลือกสีง่ายๆ แล้วก็ test ดูนะคะว่ามันได้ไหมเนาะ จากนั้นใช้นิ้วปุยๆค่ะ ลองขีดดูว่าสีโอเคหรือเปล่า แล้วก็ปรับบัตรให้หัวโตๆนะคะ เพื่อที่จะเป็นรอยหยักกลมๆใหญ่ๆนะคะ ขอใหญ่กว่านี้นึง อ่า แล้วก็ลากเส้นลงไปกดปากกาค้างไว้ที่หน้าจอเนาะ ก็จะได้เส้นตรง หลังจากนั้นลากสีลงมาได้เลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วขอปิด drawing guide นะคะ เพื่อที่จะได้เห็นภาพชัดเจนเนาะ ข้อดีของแบรนด์นี้ก็คือ แพคเกจจิ้งสวยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะคะ ก็คือเขาน่ารักอยู่แล้วนะคะ เราแค่ใส่ตัวหนังสือใส่อะไรเล็กๆน้อยๆรายละเอียดนะคะ ก็ทำให้สวยขึ้นได้แล้วนะคะ อ่า อันนี้คือวิธีการ duplicate รูปนะคะ แล้วก็นำไปไว้ด้านบนของ paper texture นะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบให้ตัว Product หรือผลิตภัณฑ์นะคะ เป็นลายกระดาษปอนก็ให้ยกกระดาษขออภัยค่ะ ก็ให้ยกรูปภาพนะคะ ไปไว้ด้านบนสุดได้เลย แต่ถ้าเราไม่ต้องการ เราอยากให้มี paper texture เราก็ปิดตาไว้ หรือนำเครื่องหมายเช็คถูกออกนั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็จะได้รูปนะคะที่เป็น paper texture อยู่ด้านในเนาะ แต่สำหรับใครที่ไม่ชอบกิ๊กก็แนะนำเป็นวิธีเมื่อกี้นะคะ ต่อมากิ๊กจะทำป้ายนะคะ ป้ายราคาเนาะ ให้เพิ่ม layer ขึ้นมาก่อน จากนั้นก็วาดวงกลมและกดค้างไว้ เขาก็จะกลมดิกเลยเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือลากย่อขนาดนะคะ ใช้ปากกาลองเล่นดูเนาะ แล้วก็ระบายสีซ้ำนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะเพิ่มตัวหนังสือค่ะ ตรงนี้กิ๊กขอเป็นป้ายราคานะคะ ไปที่คำว่าประแจเนาะ แล้วกดคำว่า add add text นะคะ ก็คือการเพิ่มตัวหนังสือนั่นเอง จากนั้นไปที่เครื่องหมายลูกโลก เปลี่ยนภาษานะคะ เป็นภาษาไทย จะเขียนคำว่าราคาค่ะ เสร็จแล้วใช้นิ้วจิ้มๆนะคะ เพื่อที่จะทำการเหมือนคลุมดำเนาะ แล้วก็เลือก เอ เอ สองตัว หาฟอนต์ที่เราชอบ กิ๊กชอบฟอนต์ของคุณ Image มากนะคะ ไปซื้อได้เลยค่ะ คุ้มค่ามากจริงๆนะคะ แล้วก็ฟอนต์เขาจะเป็นสไตล์ที่เหมาะกับการทำป้ายมากเลย ถ้าซื้อแนะนำซื้อเป็นแบบ commercial นะคะ หรือใช้ในเชิงพาณิชย์ไปเลยนะคะ ไม่แพงค่ะ โอเค เราพอเราได้คำว่าราคาแล้วเราก็สามารถขยับนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีได้ตามใจชอบเลยค่ะ อ่ะ พอได้แบบนี้แล้วเพิ่ม เพิ่มตัวหนังสือใหม่นะคะ ไปที่ประแจแล้วก็ add text เหมือนเดิมนะคะ อ่า อันนี้กิ๊กยังไม่ทราบราคาเนาะ เพราะฉะนั้นจะเขียนว่า เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไปก่อนนะคะ อันนี้คือเป็นวิดีโอที่ใช้สำหรับสอนนะคะ อ่า ได้แบบนี้แล้ว เราสามารถขยาย font size หรือขนาดของฟอนต์ได้โดยการใช้เครื่องหมายลูกศรได้ด้วยนะคะ แล้วก็ดึงมุมเขาขึ้นเนาะ จากนั้นราคากิ๊กจะย่อเขาให้เล็กลง หลักการสำคัญนะคะ คือถ้าเราอยากให้อะไรเด่น อันนั้นจะต้องใหญ่กว่าเสมอนะคะ ตรงนี้กิ๊กอยากให้เลขราคาเขาเด่น กิ๊กก็เลยลดขนาดของคำว่าราคาลง แล้วให้ตัวเลขเนี่ยเด่นขึ้น ราคากับบาทเนี่ย กิ๊กจะให้เขาเป็นสีเดียวกัน แล้วก็ขนาดเท่ากันนะคะ เพื่อที่จะเกิดความสมมาตรของภาพนะคะ ได้มาละราคา เอ็กซ์ เอ็กซ์ บาทนะคะ หลังจากนั้นอย่าลืมเปลี่ยนสีคำว่าราคากับบาทนะ เขามีความเข้มเท่ากับตัวเลขเลย เราจะไม่โอเคนะคะ เราจะเปลี่ยนสีให้เขาจางกว่าไประดับหนึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ โอเค พอเราเปลี่ยนสีแล้วก็เลือกฟอนต์เลือกอะไรเสร็จแล้วก็จะได้ราคา เอ็กซ์ เอ็กซ์ บาทแบบนี้นะคะ ซึ่งมันดูดีมากกว่าการใช้สีเดียวทั้งหมดเนาะ ค่ะ ใครที่พอใจกับกล่องเดียวแบบนี้แล้วก็โอเคแล้วนะคะ ส่วนเวลาเราขายของใช่ไหมคะ ลูกค้าก็อยากได้อะไรที่มันเยอะๆเนาะ เพราะฉะนั้นไปที่รูปกล่องค่ะ แล้วก็ Duplicate Layer นะคะ ขึ้นมาอีกหนึ่งอัน ขยับซ้ายขวาหมุนได้หมดค่ะ ตรงนี้นะคะ กิ๊กแนะนำเป็นยูนิฟอร์มเสมอนะ เพราะว่าการเลือกยูนิฟอร์มเนี่ย เขาจะขยับขยายให้เป็นสัดส่วนที่คงที่นะคะ ภาพมันก็จะได้ไม่บิดเบี้ยวเกินไปเนาะ จะขยับแบบเอียงก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นแบรนด์ที่เขาเรียกว่าชอบความเรียบหรูเนาะ เราก็จะต้องจัดให้มันตรงๆนิดนึง พยายามไม่เอียงนะคะ เน้นความสมมาตรด้วยเนาะ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็นำไปไว้ตรงกลาง หลักการของการวางตรงกลางกับการวางข้างๆนะคะ มันมีอยู่ว่าถ้าเราเลือกตัวหนังสือ Teddy Collagen แบบไว้ตรงกลางตั้งแต่แรกนะคะ Product เราก็ควรที่จะอยู่ตรงกลางด้วย เพราะมันจะได้สมมาตรกัน ถ้าหากว่าเราเอา Teddy Collagen ไว้ซ้ายมือสุด กล่องของเราก็ควรที่จะอยู่ซ้ายมือสุด หรือจะอยู่ตรงกลางก็ได้นะ แต่ว่าเวลาเราเขียนเนี่ย เราจะต้องชิดซ้ายค่ะ เพราะมันจะช่วยในเรื่องของสัดส่วนแล้วก็การวางตำแหน่งนะคะ อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่เกิดจากการสังเกตนะคะ โอเค แค่นี้เราก็จะได้ชื่อผลิตภัณฑ์ ป้ายราคานะคะ เราก็จะมาใส่สโลแกนของร้านค้านะคะ กิ๊กไม่รู้ว่าเป็นสโลแกนหรือเปล่า แต่จะเป็นคำพูดในร้านนะคะ ที่บอกว่าเป็นคอลลาเจนที่ส่งต่อผิวใสนะคะ เดี๋ยวกิ๊กก็จะ add text หรือว่าเพิ่มตัวหนังสือลงไปนะคะ แต่ว่ากิ๊กจะไม่ใช้ตัว Procreate ในการทำนะคะ เพราะว่า Procreate มีลูกเล่นน้อยในการทำตัวหนังสือมีขอบเนาะ ตรงนี้สารภาพเลยว่า Ibispaint ดีกว่านะคะ แต่นี้จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะว่าถ้าใช้ Procreate แล้วก็ก็ทำได้นะ แต่ว่าจะไม่สวยเท่า Ibispaint Procreate จะเหมาะกับตัวหนังสือที่ไม่มีลูกเล่นเยอะอะค่ะ แบบว่าเราอยากได้ตัวหนังสือสีนี้ ฟอนต์นี้เท่านั้น แต่อ่ะเวลาเราเลือกสีตัวหนังสือเราก็ต้องเลือกสีให้มันเข้ากับธีมของ Product เราด้วยนะคะ ตรงนี้เราคุมชมพู แดงเข้ม แล้วก็สีแดงเลือดหมูจางๆเนาะ ไม่เกิน สามสี่สีแค่นี้นะคะ ถ้าเป็นสีขาวก็จะโดดเด่นขึ้นมา แบบตัวอย่างที่กิ๊กทำเมื่อกี้นะคะ ต่อไปกิ๊กจะไปทำ Ibispaint นะคะ เปิดโปรแกรมขึ้นมาค่ะ เป็น Ibispaint เนาะ ตรงนี้ก็เป็นแอปฟรีนะคะ ใครถนัดใช้ใช้ Ibispaint ได้เลย เลือกเข้ามานะคะ แกลเลอรี่ของฉันกดที่ตัวบวก กิ๊กตั้งไว้ที่ สองพันคูณสองพัน นะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ จากนั้นนะคะ กดเครื่องหมายบวกเพื่อเพิ่ม layer แล้วกลับมาที่ layer ที่หนึ่ง ไปที่ถังสีนะคะ เทสีลงไปก่อน สีอะไรก็ได้นะ แล้วกลับไปที่ layer สอง ไปที่เครื่องหมายตัว T พิมพ์ข้อความที่เราต้องการก็คือส่งต่อผิวใสนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเนาะกิ๊กก็จะเปลี่ยนสีก่อน ไปที่คำว่ารูปแบบนะคะ แล้วก็เลือกสี เมื่อกี้กิ๊กจำไม่ได้ว่ารหัสสีเป็นอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะมาสุ่มกันดูเนาะ ก็ให้ไปที่สีแดงก่อน แล้วก็เลือกไปที่สว่างๆขาวๆนะคะ แล้วก็สีจางๆนิดนึง โอเค ถ้าพอใจกับสีนี้แล้วก็โอเคแล้วค่ะ เราจะไปเพิ่มรายการของสีนี้นะคะ โดยไปที่สี่เหลี่ยมเก้าช่องเนาะ จากนั้นกดค้างไว้และกดคำว่ารายการ สีที่เราเพิ่มเมื่อกี้ก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้เรียบร้อยค่ะ เส้นขอบนะคะ เราก็จะใช้สีเดียวกันก็คือสีน้ำตาลเบาๆแบบนี้นะคะ สามารถปรับขนาดของเส้นขอบได้เลย ที่กิ๊กต้องใช้สีเดียวกันก็เพราะว่าอยากให้ตัวหนังสือมันหนาขึ้นเนาะ เสร็จแล้วนะ ให้เราไปที่คำว่า เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็กดใช่นะคะ อ่ะ ตรงนี้แหละ คำว่าเส้นขอบด้านนอกนะ แล้วก็เลือกสีขาว ตรงนี้กิ๊กจะเพิ่มขอบสีขาวให้เขาค่ะ จริงๆเราจะเพิ่มขอบสีขาวจากการพิมพ์ตัวหนังสือเมื่อกี้ก็ได้ แต่ว่าฟอนต์นี้นะคะ ฟอนต์เขาค่อนข้างผอม เพราะฉะนั้นกิ๊กก็เลยต้องเพิ่มความหนาให้เขาเนาะ แล้วก็มาเพิ่มขอบอีกทีหนึ่งแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้กดเครื่องหมายเช็คถูกและกากบาทค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งสติกเกอร์นะคะ สามารถเซฟรูปนี้แล้วก็ไปใส่รูปเมื่อกี้ได้เลย แต่กิ๊กจะไม่เอารูปนี้ เพราะว่าเดี๋ยวจะสอนลูกเล่นขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างนะคะ ให้เราพิมพ์ตัวหนังสือเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ อย่าลืมเพิ่ม layer ใหม่ก่อนนะ แล้วก็เพิ่มข้อความเนาะ ส่งต่อผิวใสนะคะ ได้แบบนี้แล้วเราก็จะเปลี่ยนฟอนต์นะคะ ทีนี้ลองเปลี่ยนฟอนต์บ้างก็ไปที่คำว่าฟอนต์ จากนั้นนะคะเราก็เลือกฟอนต์ตามที่เราชอบเนาะ กิ๊กขอเลือกฟอนต์นี้นะคะ ให้เพิ่ม layer ขึ้นมาอีกหนึ่ง layer กดคำว่าการตัดออกนะคะ ก็คือการทำ clipping mask นั่นเองค่ะ แล้วไปเลือกปากกานะคะ กิ๊กใช้แบบ marker นะคะ แล้วก็เลือกสีที่เราใช้เมื่อกี้นะ จากนั้นดึงเขาลงมาด้านล่างนะคะ เพื่อที่จะทำให้เกิดสีที่เข้มขึ้นเนาะ แล้วก็ระบายทับลงไปแบบนี้ค่ะ กิ๊กชอบทำเป็นคลื่นนะคะ กิ๊กก็จะใช้การระบายสีแบบคลื่นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ชอบระบายเฉียงๆ หรือจะใส่อะไรก็ได้นะคะ ได้หมดเลย เสร็จแล้วนะคะให้เรากดที่ตัวเครื่องหมายลูกศรลงแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการ merge layer หรือการรวม layer นั่นเองค่ะ แล้วให้เราไปกด เอฟ เอ็กซ์ นะคะ เพื่อที่จะเพิ่มขอบด้านนอกสีขาวแบบนี้นะคะ เลือกความหนา เลือกสีได้ตามใจชอบได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเซฟนะคะเป็น พี เอ็น จี เนาะ กดที่จุด สาม จุด แล้วก็บันทึกเป็น พี เอ็น จี ได้เลยค่ะ เขาก็จะเซฟมาเฉพาะ layer ที่เราต้องการนะคะ ส่วนการจะเซฟเป็นรูปภาพทั้ง layer อันนั้นกิ๊กไม่ได้สอนนะ เสร็จแล้วให้กลับมาที่ Procreate นะคะ ไปที่ประแจแล้วก็เลือกที่ Insert a Photo นะ จากนั้นเราก็เลือกคำที่เราบันทึกมาเมื่อกี้นะคะ เขาก็จะออกมาให้แบบไม่มีพื้นหลังแบบนี้นะคะ เราก็สามารถใช้ลูกศรขยับตำแหน่งปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบได้เลยค่ะ ว่าจะวางตรงไหนเนาะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะได้ป้ายโฆษณาแบบนี้แล้วนะ ตรงนี้กิ๊กขอขยับตำแหน่งอีกนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อยากให้สอนอะไรเกี่ยวกับการแต่งรูปนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาบอกได้เลยนะคะ ก็กิ๊กหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ในการหารายได้เสริมของเพื่อนๆนะคะ ในการตกแต่งรูปภาพนะคะ